เราอยู่กับ Xpander ปี สองพันยี่สิบ ที่ห่างจากตอนเปิดตัวเนี่ยประมาณ สี่แสน เกือบ ห้าแสน วันนี้จัดมาให้เลย ปีใหม่ไมล์น้อยด้วย วิ่งแค่ประมาณ ห้าหมื่น โล เท่านั้นเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้จีน่าอยู่กับ Xpander ค่ะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบ ไมล์วิ่งประมาณแค่ ห้าหมื่น กิโล จีน่าให้เลยไม่ถึง ห้าแสน จัดไป สี่แสน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ได้สีเดิมทั้งลำ เป็นตัว จี ที นะคะ ซึ่งรถสวยแน่นอน ทุกอย่างรอบคันเดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยอยู่แล้วนะคะ มีชุดแต่งมาให้รอบลำเลยค่ะ ตาไฟนะคะ เป็นไฟ daytime ที่สวยงามค่ะ สวยมากเลยนะ คือด้วยความที่เป็นกระจังหน้าของเขา แล้วก็ดีไซน์ข้างหน้าเนี่ย เอกลักษณ์แน่นอน เจ็ดที่นั่งในงบที่ถูกขนาดนี้แล้วได้ปีใหม่ด้วยยังไงก็คุ้มถูกไหมคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆกัน ซึ่งคันนี้จะเป็นตัวรถกึ่ง crossover ที่สวยมากๆเลย เซ็นเซอร์นะคะ มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วข้างหลังนี่เห็นเลยนะคะ ชุดแต่งของเขาได้ท่อไป สี่ ตัว สวยงาม แล้วก็ดีมากๆแน่นอน มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะ แล้วก็เปิดมานิดนึง มีกล้องถอยตรงนี้นะคะ เปิดมาจะเห็นได้เลยนะคะ ข้างในห้องโดยสาร ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณพี่ไม่สะดวกที่จะขนคน อยากขนของ อ่ะ จัดเลยค่ะ แล้วก็แค่นี่เลยนะคะ ผลักไปนิดเดียว ใช้แรงไม่เยอะค่ะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ แบบนี้เลย การตาการพับเบาะเขาจะเป็น slope อย่างนี้นะคะ การพับเบาะง่ายนะคะ เก็บของจุของง่าย แล้วพอเอาขึ้นล่ะ แล้วก็แค่ดึงสายขึ้นมาแค่นี้เองค่ะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ครอบครัวนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่กำลังตามหารถยนต์สักคันหนึ่งนะคะ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวเนี่ย คันนี้น่าสนใจมากๆเลย ไปเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันต่อค่ะ จ๊ะเอ๋ข้างในใหม่มาก คือใหม่สุดๆเลย ปี สองพันยี่สิบ วิ่ง ห้าหมื่น กิโลจริงๆนะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ซึ่งอยู่บริเวณขวามือ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเนี่ยพี่ใช้งานเล่นได้เลยนะคะ มีโหมดควบคุมความเร็วด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นเกียร์ออโต้ ช่องเก็บของเยอะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ หน้าจอทัชสกรีนเขาสวยแน่นอน นี่กุญแจแอบเห็นนะ กุญแจหลักสองดอกเลยนะคะ แบบนี้เลย สวยนะคะว่าไป เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมดาใช่ไหม ตรงนี้จะบอกว่าเขาสามารถเก็บของได้อีกตรงนี้นะคะ เปิดมานิดนึงเราจะเจอ Book Service ค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ จะมีแผงแอร์แยกต่างหากนะคะ แอร์จะมีแอร์อยู่บริเวณเพดานด้วยนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ข้างหลังนะคะ หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้อีกหนึ่งจุดด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะ เบาะรอบคันเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ สวยมากแล้วก็ดีมากๆ ใหม่มากๆเลย ใครที่ถูกใจคันนี้ สี่แสนนิดๆเท่านั้นเองค่ะ เปิดตัวมาหันกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ งบดีแน่นอน จีน่ารับประกันอะไหล่ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดทั่วรายการ สอง ปีหรือ สองหมื่น โล พร้อมทั้งรับประกันหลังการขายจากทางร้านให้อีก นานสูงสุดถึง สอง ปีนะคะ คราวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็เรื่องรับประกันเนี่ยจะบอกว่าคุณพี่คะมาได้เลย มองไปเลยจะเจอ serial number แม้กระทั่งตัวจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานอยู่ รถสวยมากๆ เดี๋ยวสามารถวัดค่าสีให้ดูได้นะคะ ใครที่อยากดูแบบเจาะลึกนะคะ ทักมาหาได้เลย ดูตามเม็ดอาร์จุดแต้ม คิว ซี หรือว่าตรงนึงก็คือหัวน็อตได้เลยนะ ทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดทั่วลำ ใครที่กำลังถูกใจคันนี้เป็นพิเศษนะคะ ย้ำอีกทีว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ออกรถเริ่มต้นที่แบงค์แดงใบเดียวเครดิตดี จะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ งบถูกเนาะ งบดีมากๆด้วย ใครที่อยากออกรถทำอาชีพไหนก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเหมาะมากๆสอบสายแบบครอบครัว อยากได้รถไปใช้งานในครอบครัวสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย มาเลยค่ะ Xpander คันนี้รอท่านอยู่ค่ะ